ก่อนจะมีบ้านควรจะมีอะไรก่อน คอนเทนต์นี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับ หลายคนรีบอยากมีบ้านเพราะว่าบ้านเนี่ยคือสัญลักษณ์ของความมั่นคง แต่คนที่พลาดเนี่ยคือคนที่ซื้อบ้านก่อนพร้อม เพราะบ้านไม่ไม่ได้มีแค่ค่าใช้จ่ายแค่ตอนที่เราซื้อ แต่มันคือภาระที่กินรายได้ของเราทุกเดือนตลอด ยี่สิบถึงสามสิบ ปี และที่สำคัญมันกินอิสรภาพในชีวิตของเรา ถ้าเรายังไม่พร้อมพอ ข้อที่หนึ่งครับ เราควรมีวินัยทางการเงินก่อนมีบ้าน วอร์เรน บัฟเฟตต์ครับ เขาบอกว่าอย่ารอให้เงินเหลือก่อนแล้วค่อยเก็บ แต่ให้เก็บก่อนแล้วค่อยใช้ ถ้าวันนี้ครับคุณยังเก็บเงินไม่เป็น ยังไม่รู้รายรับรายจ่ายของตัวเองที่แท้จริง คุณยังไม่มีเงินเหลือในแต่ละเดือน คุณยังไม่พร้อมที่จะมีหนี้ในระยะยาวอย่างเช่นบ้าน ก็ไม่ควรที่จะก่อหนี้ตรงนี้ เริ่มจากการฝึกวินัยพื้นฐานก่อนครับ เก็บ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทุกเดือนให้ได้ รู้จักแยกของที่จำเป็นกับของที่อยากได้ เพราะถ้าคุณยังจัดการเงินเดือนของตัวเองไม่ได้ บ้านจะจัดการคุณแทน ข้อที่สองครับ คุณควรมีเงินสำรองฉุกเฉินอย่างน้อย หก เดือน เพราะไม่มีใครรู้ว่าวันหนึ่งงานอาจจะยังมั่นคงอยู่หรือเปล่า หรือสุขภาพเรายังจะดีอยู่หรือเปล่าครับ คุณเดฟ เรมเซ่เนี่ยเขาบอกไว้ว่าเงินฉุกเฉินไม่ใช่การลงทุน แต่มันคือประกันชีวิตที่ทำเราทำให้กับตัวเอง ก่อนที่เราจะผูกหนี้ก้อนใหญ่กับธนาคาร ควรมีเงินสำรองไว้กันเหตุที่ไม่คาดคิดเช่นตกงานเจ็บป่วยหรือรายได้สะดุด เพราะถ้าหากไม่มีเมื่อเกิดวิกฤตแล้วเนี่ยคุณจะไม่เหลือทั้งบ้านและความสบายใจ ข้อที่สามครับ ควรมีรายได้มากกว่าหนึ่งทาง โรเบิร์ต คิโยสกิครับ ที่เขียนหนังสือพ่อรวยสอนลูกเขาบอกว่าอย่าทำงานเพื่อเงิน แต่ให้เงินทำงานแทนเราครับ ยุคนี้ครับค่าครองชีพขึ้นเร็วกว่าเงินเดือนของเรานะ แต่คนที่อยู่รอดคือคนที่มีรายได้ในหลายช่องทางหรือมีรายได้เสริม ไม่ว่าจะเป็นรายได้ที่มาจากการทำอาชีพอิสระการลงทุนกองทุนหรือธุรกิจเล็กๆ เพราะรายได้เมื่อคุณหยุด เมื่อรายได้คุณไม่มีแล้วเนี่ยบ้านจะไม่หยุดรอคุณ คุณก็ต้องจ่ายมันอยู่ดีนะครับ ข้อที่สี่เนี่ยที่เราควรมีเลยเนี่ยก็คือเรื่องความรู้ดอกเบี้ยและสินเชื่อ อย่าเซ็นกู้เพราะธนาคารบอกว่าคุณสามารถผ่อนได้ เพราะเขาไม่รู้หรอกว่าเขาไม่ได้จ่ายแทนเราทุกเดือนนะครับ สิ่งที่เราควรรู้นะครับว่าดอกเบี้ยลอยตัวต่างจากดอกเบี้ยคงที่ยังไงนะครับ ดอกเบี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของบ้าน สาม ล้านเนี่ยเท่ากับรายจ่ายเพิ่มขึ้นกว่าแสนบาทต่อปี การผ่อนระยะยาว สามสิบ ปีเนี่ยหมายถึงว่าดอกเบี้ยรวมเนี่ยเกือบเท่าราคาบ้านเลยนะครับ ลองคำนวณก่อนที่เราจะเซ็นเพราะหนี้บ้านไม่ใช่แค่เรื่องของอ่าหนี้ที่อยู่อาศัยแต่มันคือภาระทางจิตใจถ้าเราไม่เข้าใจมันดีพอ ข้อที่ห้าครับควรมีเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจนอย่าซื้อบ้านเพราะซื้อตามใครหรือเพราะกระแสสังคมหรือว่าพ่อแม่เราบอกว่าเอ้ยควรจะมีได้แล้วเพราะว่าบ้านเนี่ยอาจจะเหมาะกับคนอื่นแต่ว่ามันก็เป็นภาระในระยะยาวของเรา ลองถามตัวเองก่อนครับว่าบ้านนี้ตอบโจทย์ชีวิตของเราจริงไหม ถ้าเราอยู่คนเดียว อยากจะดูแลพื้นที่แบบนี้จริงไหม ถ้าทำงานต่างจังหวัดต้อง ต้องอ่า ถ้าทำงานต่างจังหวัดหรือจะต้องย้ายงานไปที่อื่นเนี่ยเราต้องผ่อนบ้าน หลังเนี้ยไปเพื่ออะไรในระยะเวลา ยี่สิบถึงสามสิบ ปี บางคนครับเช่าถูกกว่าแล้วเอาส่วนต่างไปลงทุนในสิ่งที่ให้ผลตอบแทนได้ดีกว่าแต่บางคนซื้อดีกว่าถ้ามีความมั่นคงและใช้บ้าน ในการสร้างมูลค่าสร้างรายได้ให้เราเพิ่มอีกหนึ่งช่องทางได้ ไม่มีคำตอบถูกผิดครับแต่ว่าเราต้องถามตัวเองว่ามันเหมาะกับตัวเราในเวลานี้หรือยัง สรุปครับบ้านเนี่ยมันไม่ใช่เป้าหมายสุดท้ายของชีวิตนะครับแต่คือของรางวัลสำหรับ การคนที่สามารถจัดการชีวิตได้อย่างมีวินัยนะครับ ก่อนที่เราจะมีบ้านนะครับขอให้มีสิ่งเหล่านี้ก่อนหนึ่งนะครับวินัยทางด้านการเงิน เงินฉุกเฉิน รายได้ในหลายๆช่องทางความเข้าใจเรื่องดอกเบี้ยสินเชื่อและเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจนครับ จะยกคำพูดของวอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับที่ยังใช้ได้ตลอดนะครับว่า วันนี้ครับถ้าคุณซื้อสิ่งที่ไม่จำเป็นนะวันหนึ่งคุณต้องอาจจะต้องขายสิ่งที่จำเป็นที่สุดในชีวิตของคุณไป อย่าซื้อบ้านเพราะอยากมีแต่จงซื้อบ้านคุณเมื่อคุณพร้อมที่จะอยู่มันอย่างสบายใจ ถ้าคิดยังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้แล้วก็ถ้าชอบคอมเมนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ